สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับการนับจำนวนวิธีนะ ถ้าพูดว่าการนับจำนวนวิธีนั้นนะบางครั้งนักเรียนอาจจะ ไม่สนใจนะ ก็นำการ์ตูนนะมาเป็นตัวอย่างในการเรียนการสอนนะเผื่อนักเรียนจะสนใจมากขึ้นนะ Dragon Ball นะโงกุน นะทั้งเรื่องอะค้นหาลูกแก้วมังกรเนี่ยแหละนะ คำว่าลูกแก้วมังกรก็มีทั้งหมด7ลูกนะ ลูกแก้วมังกรเป็นสีส้มนะ ลูกที่1มีดาว1ดวงอยู่ข้างในลูกที่2มีดาว2ดวงอยู่ข้างใน ลูกที่3นะ มีดาว3ดวง ภาษาคณิตศาสตร์ก็บอกว่า มีของ7สิ่งแตกต่างกันนะมันถ้าภาษาคณิตศาสตร์บอกว่าจงแบ่งสิ่งของ7สิ่งแตกต่างกัน นักเรียนก็หลับแล้วนะไม่อยากฟังต่อแล้วนะก็พูดในความหมายว่ามีลูกแก้วมังกรนะ ลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่7นะมีดาวอยู่ข้างใน7ดวง เดี๋ยวจะแบ่งลูกแก้วมังกรกันนะ ทีนี้นะการจะแบ่งลูกแก้วมังกรนั้นนะก็ต้องมีพื้นความรู้นะ การนับจำนวนวิธีนะเราก็บอกว่า สอนสูตรนะการแบ่งกลุ่มกันสักนิดหนึ่งนะ สูตรการแบ่งกลุ่มนั้นนะ ถ้ามีสิ่งของ n สิ่งนะเนื้อหาทางทฤษฎีต้องเน้นว่าแตกต่างกันทั้งหมดนะ แบ่งเป็น2กลุ่มนะ กลุ่มแรกมี n 1สิ่งกลุ่มที่2มี n 2สิ่งนะ n 1ไม่เท่ากับ n 2จำนวนวิธีแบ่งนะสัญลักษณ์ใช้อย่างเงี้ยนะ n นะกลุ่มที่1กลุ่มที่2นะแต่ความหมายก็คือนะ n เลือก n 1นะ NCR ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละนะตัวนี้คือ n เลือก n 1สูตรนี้ใช้ได้กรณีที่ n 1ไม่เท่ากับ n 2นะ เนื้อหาโดยละเอียดนะ เรียนกันในหนังสือเล่มนี้นะความน่าจะเป็นและสถิติ นะหนังสือนี้ก็เป็นอีบุ๊กนะวางขายที่ร้านเว็บมาร์เก็ตนะการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีนะเขาก็เรียนสูตรนี้เหมือนกัน ตัวอย่างนะ1 2 3นะมีสิ่งของ3สิ่งแตกต่างกันแบ่งเป็น2กลุ่ม การเรียนการสอนแบบง่ายก็คือ แจงนับให้ดูเลยนะ กลุ่มที่1มี1นะกลุ่มที่2ส่วนที่เหลือกลุ่มที่1นะกลุ่มที่2ส่วนที่เหลือ กลุ่มแรกมีเลข3ตัวเดียวแล้วก็ส่วนที่เหลือนะโดยการแจงนับก็ได้3วิธี โดยใช้สูตรนะก็3วิธี นะ ต่อไปขยายสูตรให้เก่งขึ้นนะ แบ่งเป็น 3 กลุ่ม นะแต่เราก็ยังเรียนกันอย่างง่ายอยู่นะ n1 n2 n3 ไม่เท่ากันทั้ง 3 ค่า นะการแบ่งกลุ่มนั่นนะหลักคิดก็คือ นะ ขั้นแรกนะเลือก n1 สิ่งออกมาก่อนจากทั้งหมด พจน์นี้นะขั้นที่ 1 เลือกมาแล้ว n เลือก n1 นะ งั้นสิ่งของที่เหลือก็เป็นขั้นที่2นะเหลือแค่นี้นะ n2 บวก n3 เลือกมาอีก n2 นะอย่างนี้ก็ถือว่าแบ่งกลุ่มได้ 3 กลุ่มครบถ้วนแล้วนะ คือการทำงานมี 2 ขั้นตอนขั้นที่ 1 เลือกกลุ่มแรกมาก่อน n1 สิ่ง ขั้นที่ 2 เลือกกลุ่มที่ 2 มา n2 สิ่งไอ้ของที่เหลือมันเป็นกลุ่มที่ 3 เองแหละคือ n3 เนี่ย สองตัวนี้คูณกันก็ตรงกับ n factorial นะ n1 factorial n2 factorial n3 factorial เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ สูตรนี้ n1 n2 n3 ทั้ง 3 ตัวไม่เท่ากันนะถึงจะใช้สูตรนี้ได้ ตัวอย่างนะ จะจงหาจำนวนวิธีแบ่งกลุ่มนักเรียน 10 คนนะเพื่อนั่งรถยนต์ 3 คัน นะ ถ้ารถยนต์แต่ละคันมีที่ว่างสำหรับเด็ก 5 คน 3 คน 2 คน นะก็คือแบ่งกลุ่มเป็น 3 กลุ่ม นะกลุ่มละ 5 กลุ่มละ 3 กลุ่มละ 2 3 ตัวไม่เท่ากันแล้วเนี่ยใช้สูตรเลย 10 factorial นะ หารด้วย 5 factorial 3 factorial 2 factorial อันนี้ก็ถือแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนะ หมายเหตุนะ การเรียนการสอนนั่นนะบางทีนักเรียนทำไมไม่คูณด้วย3 fact นะ ตอนนี้แค่แบ่ง เฉยๆ ยังยืนอยู่นอกรถอยู่นะแบ่งเสร็จแล้วล่ะ3กลุ่มยังไม่ได้ขึ้นรถนะความหมายคืออย่างนั้น นะแบ่งเป็น3กลุ่มเฉยๆยังไม่ได้บอกให้แต่ละกลุ่มขึ้นรถคันใดคันหนึ่งนะมันก็หยุดแค่ตำแหน่งเดียว ทฤษฎีบท 1.2.9 นะกรณีทั่วไปแล้วล่ะนะ มีของทั้งหมด n สิ่งแตกต่างกันนะแบ่งเป็น r กลุ่มกลุ่มที่ 1 2 ถึง r n1 n2 nr แตกต่างกันทุกค่านะ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีแบ่งกลุ่มก็คือนะ n1 n factorial หารด้วยนะจำนวนสมาชิกในกลุ่มย่อยแต่ละกลุ่ม n1 factorial n2 factorial ถึง nr factorial นะฮะอันนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่ นะจำนวนสมาชิกในกลุ่มย่อยทุกกลุ่มนะ แตกต่างกันทั้งหมด 0 1 2 3 ถึง 9เนี่ย10 สิ่งแตกต่างกัน แบ่งเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 1 2 3 4 เห็นไหมจำนวนกลุ่มย่อยแตกต่างกัน อ้างทฤษฎีเลย 10 factorial เนี่ย หารด้วย1 factorial 2 factorial 3 factorial 4 factorial เนี่ยกดเครื่องคิดเลขได้เท่านี้ นะ เพราะเราก็ต้องมีพื้นความรู้สำหรับ เตรียมที่จะแบ่งลูกแก้วมังกรนะ ลูกแก้วมังกรมีแค่7ลูกนั่นแหละนะแต่ว่าเนื้อหาคณิตศาสตร์นะ กำลังจะเตรียมพร้อมที่จะไปแบ่งแล้วนะ แต่ทฤษฎีนี้เนี่ยเขาเน้นว่าจำนวนสมาชิกในกลุ่มย่อยแตกต่างกันทุกกลุ่มนะ ถ้าเกิดมีการซ้ำกันแหละนะมีการซ้ำกันทำยังไงนะว่า กรณีที่จำนวนกลุ่มซ้ำกันให้หารทิ้งด้วยจำนวนกลุ่มที่ซ้ำนะตัวอย่างเช่น 0 1 แบ่งเป็น2กลุ่มก็ทำได้กลุ่มละ1นะก็คือ 0 1 ทำได้1วิธี เห็นไหมถ้าใช้แค่2 factorial หารได้1 factorial 1 factorial มันจะเกินไปนะเกินจริงก็ต้องหารทิ้งด้วยจำนวนกลุ่มย่อยที่ซ้ำ ตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะมีของ6สิ่งแตกต่างกัน แบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มละ2 2 2นะ นั้นสูตรอันดับแรกก็คือคิดแบบไม่ซ้ำก่อน6 factorial หารได้2 factorial 2 factorial 2 factorial จำนวนกลุ่มย่อย2ซ้ำกัน3กลุ่มหารทิ้งได้3 factorial ทำได้15วิธี นั้น15วิธีนี้นะเพื่อความมั่นใจก็ ให้นักเรียนแจงนับเป็นแบบฝึกหัดนะหรือมาให้มาดูเองแล้วนะ15วิธีคือแบบนี้ นะก็เน้นว่าถ้ามีการซ้ำให้หารทิ้ง ด้วยจำนวนกลุ่มย่อยที่ซ้ำถ้ามีการซ้ำหลายคู่ซ้ำแค่ไหนก็หารตามจริง ตัวอย่าง 1.2.13 มีดินสอ 12 แท่งภาษาตำราต้องพูดชัดเจนนะ 12 แท่งต่างกัน นะต่างกันด้วยสีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนนึกถึงว่าดินสอ 12 แท่งออกมาจากกล่อง 1 โหลเหมือนกันทุกประการจะแบ่งไม่ได้นะจะยาก 12 แท่งสีต่างกันทั้ง 12 สีให้พูดอย่างนี้เลย แบ่งเป็น 4 มัดก็คือ 4 กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันก็กลุ่มละ3งั้นข้อกอเนี่ย12 factorial หารด้วย3 factorial 4 ตัว จำนวนกลุ่มย่อยซ้ำกัน 4 ก็หารทิ้งได้4 factorial ในที่นี้ก็ถือว่าแบ่งเป็นกลุ่มเสร็จแล้ว แต่พอข้อขอเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งเสร็จแล้วให้นักเรียน4 คน คนละเท่าๆกัน ก็แปลว่าเนี่ย พอมี4กองเนี่ยแต่ละกองเนี่ยต้องส่งต่อให้เด็ก4 คนเราก็ตามไปคูณอีก4 factorial นะแบ่งกลุ่มก่อน แบ่งกลุ่มมีของ4กองแล้วนะตามไปให้เด็ก4 คนก็คูณด้วย4 factorial อันนี้คือข้อแตกต่างนะ แบ่งกลุ่มเฉยๆแบ่งกลุ่มแล้วมีคนรับด้วยเห็นไหมแตกต่างกันนะ อันลูกแก้วมังกรก็เหมือนกันนะ มี7ลูกถ้าแบ่งกลุ่มแล้ววางเฉยๆก็ คิดแบบข้อกอนี่แหละนะ แต่ถ้าแบ่งแล้วนะส่งต่อให้นะผู้เฒ่าเตาบ้างนะ ส่งให้เบจิต้าส่งให้เซลล์ก็ ต้องนึกถึงแบบข้อขอนะ อ่ะมาดูนะ ตัวอย่างนะ อาจจะสอนเรื่องการนับนะ ถ้าบอกว่ามีของ7สิ่งแตกต่างกันนะแบ่งเป็น3กองให้คน3คนก็ทำได้แล้วล่ะหน้านี้นะแต่ถ้าอยากให้เด็กสนใจมากขึ้นก็เอาอย่างนี้เลย โงกุนนะ หลังจาก เล่นมาหลายตอนแล้วสะสมได้ลูกแก้ว7ลูกแล้วนะใจดีจะแบ่งแล้วนะ ลูกแก้ว7ลูกสีส้มนะลูกแก้วแต่ละลูกมีดาวสีแดงจำนวนที่แตกต่างกัน ภาษาคณิตศาสตร์ก็คือมีของ7สิ่งแตกต่างกัน โงกุนต้องการแบ่งลูกแก้วทั้งหมดนะทั้ง7ลูกให้3คนจีจี้โกฮังโกเทน นะมีของ7สิ่งแตกต่างกันนะแบ่งให้คน3คน3คนแตกต่างกันนะตำรากระดาษไม่มีใครก็พูดนะ แตกต่างกันอยู่แล้ว ถ้าเป็นข้อสอบนะบางทีก็ต้องพูดให้ชัด แบ่งแล้วไม่ให้เหลือลูกแก้วนะ7ลูกแบ่งให้หมดนะ เวลาเป็นภาษาข้อสอบบางทีก็ต้องพูดแบ่งแล้วทุกคนต้องได้อย่างน้อย1ลูก นะอันนี้ก็เป็นนะภาษาตำราภาษาข้อสอบก็ไปเลือกใช้กันให้เหมาะสมให้รัดกุมนะ ขั้นตอนการนับนะ นี่เป็นตอนที่1นะตอนที่1นึกถึงนะโงกุนก็ได้นะตอนแรกๆไม่ค่อยเก่งนะ คิดช้านิดนึงนี่ตอนที่1เหมือนกันนะ ขั้นที่1นะแบ่งลูกแก้ว นะออกเป็น3กองเด่นนะแตกต่างกันคำว่า3กองนั้นนะมีกี่วิธีอะไรบ้างก็1 1 5นะก็ใช้สูตรกัน7แฟกหารด้วย1แฟก1แฟก5แฟก1ซ้ำกัน2กลุ่มหารทิ้งด้วย2แฟกได้21วิธี แบ่งเป็นกลุ่มย่อย1 2 4ไม่ซ้ำเลยก็ตรงไปตรงมานะ1 3 3นะก็7แฟกหารด้วย1แฟก3แฟก3แฟก3ซ้ำกัน2ตัวหารทิ้งด้วย2แฟก2 2 3นะ7แฟกหารด้วย2แฟก2แฟก3แฟกตัวนี้ มีกลุ่มย่อยที่ซ้ำก็หารทิ้งอีกครั้งหนึ่งด้วย2 factorial คิดเลขครบ4ตัวแล้วนะก็แปลว่าขั้นที่1นะ มีทางเลือกในการทำงานได้ทั้งหมด301วิธี ขั้นที่2เนี่ยแต่ละวิธีนั้นน่ะเราจะมีลูกแก้วอยู่3กอง ลูกแก้ว3กองนั้นส่งให้คน3คนก็ต้องตามไปคูณด้วย3 factorial นะเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดเห็นไหมในส่วนนี้นะ คูณด้วย3 factorial นะ ให้เห็นโครงสร้างของสูตรนะ ตัวเลขนี้นะ คำนวณแล้วล่ะนะแต่ว่าให้เห็นโครงสร้างของสูตร แต่ละวิธีเห็นไหมจะสื่อความหมาย115มาที่นี่เห็นไหม115 124 124 133เห็นไหมโครงสร้างของสูตร223อันนี้ก็เป็นสูตรแหละนะแต่ถ้ามีการซ้ำอย่าลืมนะหารทิ้งด้วย2แฟกตัวนี้ก็หารทิ้งด้วย2แฟกตัวนี้ก็หารทิ้ง เพราะฉะนั้นนะโงกุล นะถึงแม้เน้นว่ายังไม่เก่งนักนะเพราะว่า ต้องแจงกรณีให้ครบ แล้วค่อยคำนวณออกมาแต่ได้คำตอบแล้วล่ะในวิธีแบ่งลูกแก้ว ต่อไปนะ โงกุลบอกว่าขอแบ่งให้4คนนะมีผู้เฒ่าเต่าเข้ามาแทรกอีกคน ปัญหาขณะนี้ก็กลายเป็นว่ามีของ7สิ่งแตกต่างกัน แบ่งให้คน4คนนะทำได้กี่วิธี ทำแบบเดียวกันเลยนะแต่การแจงนับตรงนี้นะมี3กรณีย่อย ขั้นที่1แบ่ง4กอง นะ1 1 1 4 factorial เห็นไหม1ซ้ำกัน3ตัวหารทิ้งได้3 fac 1 1 2 3นี่1 1 2 3 factorial เนี่ยนะ1ซ้ำกัน2ตัวหารทิ้งได้2 fac ตัวนี้ก็1 2 2 2นะแบบเดียวกันเลยนะ ซ้ำกัน3กลุ่มย่อยก็หารทิ้งได้3 fac นะขั้นที่1นะทำได้จับบวกกันแล้ว350วิธี ขั้นที่2นะถือว่ามี4กองละส่งให้คน4คนนะก็ตามไปคูณด้วย4 factorial นะ เพราะความสำคัญก็คือแจงนับ3ตัวนี้ให้ครบทุกเหตุการณ์ นะ1 1 4 1 1 4สังเกตตัวนี้นะ1 1 4แต่นี้ก็1 1 4นะ1 1 1 4 factorial 1ซ้ำ3ตัวหารนี้ได้3 fac 1 1 2 3เห็นไหม1 1 2 3 3 factorial พวกนี้นะ1ซ้ำกัน2ตัวหารนี้ได้2 fac 1 2 2 2เห็นไหมตัวนี้หารทิ้งได้3 fac นี่คือขั้นที่1แบ่งเป็น4กองเรียบร้อยแล้ว ตามไปแจกให้คน4คนก็คูณได้4 fac นะได้ 8,400 วิธีนะ นี่ขนาดนะยังไม่เก่งมากนักก็มองเห็นไปเทอมทั่วไปแล้วนะ แต่โงกุลตอนหลังๆมันจะเก่งมากกว่านี้นะ แบบฝึกหัดนะสำหรับโงกุลที่ยังไม่เก่งนักก็นะหาคำตอบเตรียมไว้ได้เลยนะ ลูกแกะ7ลูกแบ่ง5คนนะแถมเบซิต้าให้คนนะ อนุรักษ์วรรณคดีไทยซะหน่อยเท้าสามมนนะให้พระสัง และหกเขยนะแข่งขันกันหาปลา นะพระสังจับได้40ตัวแตกต่างกันในภาษาคณิตศาสตร์นะ หกเขยจับไม่ได้เลยนะพระสังรู้สึกสงสาร นะ เลยแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง20ตัวนะ20ตัวเนี่ยแบ่งให้6เขยทำได้กี่วิธี อนุรักษ์นะวรรณคดีนะ นางยักษ์สารตราเจ้าเมืองทานตะวันนะสั่งให้พระรถเสน นำสร้อยคอทองคำนะ หนักเส้นละ2 บาท แตกต่างกันทั้ง25เส้นก็ลายแตกต่างกันนะ แบ่งให้นาง12ก็หมายถึงว่ามีคน12คนแตกต่าง ทำได้กี่วิธี นะ บริษัทผลิตถุงเท้านะตอนนี้ก็จบการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลกไปแล้วนะ ผลิตแล้วนะ35คู่แตกต่างกันนี่ภาษาคณิตศาสตร์ นะ ผู้จัดการทีมก็ไปใส่ตู้ล็อกเกอร์นะของลูกทีม นะ จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่วิธีคำว่าแบ่งหมายถึงนะ คนหนึ่งต้องได้ถุงเท้าอย่างน้อย1คู่นะ ข้อ5นะนี่ถ้านะเป็นซุปเปอร์เซย่าก็เป็นสูตรไปแล้วล่ะนะ ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะ ในคลิปนี้นะ โงกุลยังไม่เก่งนัก นะก็ทำงานบรรทัดเดียวพอนะ ลูกแก้ว7ลูกแตกต่างกันนะแบ่งให้คน5คน นะ มีเบซิต้าเพิ่มอีก1 5คนก็แปลว่า5กลุ่มย่อย1 1 1 1 3 1ซ้ำกัน4ตัวหารทิ้งได้4แฟก หรือ1 1 1 2 2ซ้ำกัน2กลุ่มย่อย3แฟกอันนี้ก็2แฟก แบ่งให้ ในวงเล็บนี้คือแบ่งเสร็จแล้วนะ ถัดไปแบ่งกองไว้แล้วล่ะ5กองนะส่งให้คน5คนก็คูณให้5แฟก นะ นี่โงกุลยังไม่เก่งนักนะ ก็ คำนวณได้เท่านี้นะ เดี๋ยวตอน2ตอน3ก็ดูที่ว่าโงกุลเก่งขึ้นนั่นน่ะ จะแบ่งได้เร็วกว่านี้ไหมก็โปรดติดตาม Dragon Ball ตอนต่อไป สวัสดีครับ